สวัสดีทุกท่านนะครับ สุพรรณออโต้คาร์ชุมแพขอนแก่นครับผม ร่วมกับออนไลน์คาร์เซ็นเตอร์ชุมแพขอนแก่นเช่นเดียวกันนะครับผม โปรโมชั่นประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับผม ทุกท่านฟังให้ดี ถ้าใครเข้าข่ายมารับสิทธิ์นั้นไป ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะครับผมไม่ว่าจะส่งบัตรเครดิต ส่งบ้านส่งรถ ส่งธกสส่งออมสิน ส่งสินเชื่อคนส่งอะไรก็แล้วแต่ครับผม ออกรถวันนี้ดาวน์ ยี่สิบเอ็ด บาท รับเบียร์ไป ห้าสิบ ลังครับผม กินกันให้เมาขี้แตกไปเลย รับเบียร์ไปฟรีๆ ห้าสิบ ลังนะครับผมสำหรับลูกค้าที่มีเครดิต แต่ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตนะครับผมขอเพียงแค่คุณเป็นพนักงานประจำกินเงินเดือน รับเงินเดือนผ่านบัญชีอายุงานเกิน หนึ่ง ปี ได้สิทธิ์นั้นเหมือนครับผมรับเบียร์ไปฟรีๆ ห้าสิบ ลัง โปรโมชั่นตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ ใครสนใจอยากเมาฟรีลูกหมาป่า ติดต่อเรามาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หก สอง เก้า หนึ่ง แปด เก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีครับ